มัน เดี๋ยวเจอหอยอยู่ใต้ใบบัวเด้อเอาเช็ดเสื้ออีก
ทำไมไฟมันไหม้บ่อยจังเลย
เออ
หมดไปเติม
เติมน้ำ
ดูซิจะได้กี่บัว
<laughs>
ออกจากกระถาง
รถตรงอื่นตัว
เอาขยับไป
ก็ดี
อย่ารดแต่ที่เดิมเลยแม่เว้ย
เดี๋ยวมันสำลักน้ำเลย
หันหลังรถฝั่งนี้ด้วย หันหลัง
ข้างหลังหนูอ่ะ
เออ
เห็นอยู่ คืออยู่ดูเลย
หมดยาง
แล้ว
ไม่ใช่
เอาอีก
ยังไม่ได้สักต้นเลย
เจ็ด
โอ้
จะให้มันหน่อมันเกิดดีๆดินถมหน่อยแค่นี้
พอ
แต่ไม่หวานนี่
โอ้ยแฉะแฉะ
เอาดินถมทับโคนเลย
กัดโคนวางมัน
เอาดินมาถมมันเพิ่ม
ต้องพูนดินเรื่อยๆเดี๋ยวบนกอมัน
นี่ต้นนี้ลง
จะออกหน่อ
มันน่าจะเหลือเกิน
โอ้ยน้ำนองแล้ว
ปั๊บมันจะสำลักน้ำอย่างเงี้ย
โอ้ย
อ่ะคนนี้ลบได้แล้ว
ตั้งแต่มันจะตายย้อน
ไปเดินต่อดีกว่า
เอาไปเดินไป
ไล่รถวันนี้หรอ
มันเยอะ
ต้นไหน
สำลักน้ำ
เหลือต้นไหน
ต้นน้อยๆออกมา
ต้นน้อยๆ
ต้นใหญ่ๆนู่น
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
โอ้
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
นี่ นั่นแหละ
รถที่มันมีต้นไม้สิลูกเอ้ย
เอาที่มีต้นไม้ เอาที่มีต้นไม้
เอาสถานที่มันไม่มีต้นไม้
เออ ต้นโน้น
โห
โอ้
โอ้
ดูจำนวนน้ำสิ
แช่มายังก็มี
นะ
แช่ เอาตังไว้ดินถมเลยไม่ได้ไม่จมดินไม่ได้
หมดแล้ว
ให้รวยใช่ไหม
หมดแล้ว
พอยัง